สวัสดีทุกคนครับ วันนี้อยู่ที่ร้านของเล่น All Center นะครับอาณาจักรของเล่นที่อยู่ในอำเภอลีของเรานั่นเองครับ มาอยู่กับ Organ Chutcha ครับ วันนี้จะพาไปดูของเล่นที่ ฮิตมากๆอยู่ตอนนี้นะครับ นั่นก็คืออันนี้เลย ชวิงนี่เลยนะครับ นี่คือเป็นของเล่นที่กำลังฮิตณตอนนี้นะครับ มันเป็นคีย์บอร์ด แต่ว่าอันนี้มันจะมีเสียงด้วยนั่นก็คือเวลาเรากดนะครับมันจะมีเสียงดนตรี ด้วยนะครับแต่ละ ต้องเอาที่กั้นถ่านออกก่อนนะครับได้ยินไหมดีไหม มันจะเป็นเสียงแบบเบาๆแบบไฮโซนะฮะไม่ได้ดังระเบิดระเบ้อขนาดนั้นนะครับ มันจะมีเสียงเอฟเฟกต์นะครับ ให้เราได้ สนุกได้ลุ้นกันว่าเราจะได้เสียงอะไร เนี่ยนะฮะ แต่แนวนั่นเองนะครับ ก็มีหลายสีนะครับที่ร้านของเล่นอเซนเตอร์ที่เอามาใหม่ในวันนี้นะครับ ในราคา 69 บาทเท่านั้นเองนะครับ มาซื้อได้แล้วที่ร้านของเล่นอเซนเตอร์อำเภอลีที่นี่ที่เดียวนะจ๊ะ